สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ วันนี้ผมจะ มาเล่าถึงประสบการณ์ แล้วก็อยากจะฝากไปถึง ท่านที่ปลูกอินทผลัมนะครับ ก็คือ อินทผลัมเมื่อออกผลผลิตปีแรกเนี่ยนะครับ ในปีต่อมาเนี่ยนะครับ เจ้าของสวนหรือว่าคนที่ปลูกเนี่ยก็จะคาดหวัง ว่า ในปีต่อมาเนี่ยการออกจันทร์จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าความคาดหวังนั้นนะครับ มันก็ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับ เหตุปัจจัยเกิดจากอะไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป เลาะชมสวนอินทผลัมของ สวนเกษตรสั่งได้นะครับ ไปดูว่า อินทผลัมในสวนเนี่ยนะครับ เจอปัญหาอะไรในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ FC หรือว่าท่านผู้ชมที่รับชมเนี่ย ได้เตรียมตัวนะครับ ก่อนที่จะถึงฤดูกาลที่ จะมาก็คือปลายปี 64 นี้นะครับ ที่เราจะเริ่มที่จะผสมเกสรใหม่ในฤดูกาลใหม่ นะครับ หลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้ว เราควรที่จะดูแลยังไงเพื่อที่จะ ให้อินทผลัมเนี่ยนะครับ ออกจั่น ตามที่เราคาดการณ์ในฤดูกาลที่จะมา เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปเลยครับต้นนี้ก็จะเป็นอินทผลัมพันธุ์บายีนะครับ เป็นอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็ให้ผลผลิตปีแรกนะครับ7จันนะครับสำหรับต้นนี้ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม7จันความคาดการณ์แน่นอนครับ สำหรับต้นที่ให้จันเยอะ ในปีนี้นะครับ ก็คาดการณ์ว่าในฤดูกาล หน้านี้หมายถึงว่าปลายปี 64เนี่ยนะครับ น่าจะให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก 7 เป็น 14 อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่า คาดการณ์ตรงนี้ยากมากเพราะอะไรนะครับ มันมีตัวแปรที่จะทำให้อินทผลัมของเราเนี่ยนะครับ ไม่ออกจั่นจากประสบการณ์ของผมเองในสวนเลยนะครับท่านผู้ชมที่จะ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เหตุและปัจจัยที่ทำให้อินทผลัม ออกจั่นไม่เป็นไปตามกำหนดนะครับ ตามที่ประสบการณ์ของสวนผมเองก็คือหนึ่ง เมื่อเราเก็บผลผลิตออกไปแล้วเนี่ยนะครับ อินทผลัมเนี่ยจะออกหน่อนะครับนี่นะครับเมื่อวานผมสับหน่อออกไป ออกหน่อเพราะฉะนั้นหน่อที่ออกมาเนี่ยเราควรจะสับทิ้งนะครับไม่ควร ปล่อยเอาไว้นะครับ สับทิ้ง แล้วก็2เลยนะครับสำหรับอินทผลัมที่ออกจั่นแล้วเนี่ยนะครับในปีแรกเนี่ย การใส่ปุ๋ยการบำรุงปุ๋ยน้ำเนี่ยนะครับ ปุ๋ยต้องให้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับท่านผู้ชม ต้องให้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เพราะว่าเมื่อเขาออกผลผลิตในฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยนะครับการที่ออกผลผลิตได้ในปีต่อมาเนี่ย เขาก็ต้อง กินปุ๋ยเยอะขึ้น เพื่อที่จะสร้างลำต้น ให้สมบูรณ์ให้ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ชดเชยสารอาหารที่ นำมาเลี้ยง ผลผลิตในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับ ต้นอินทผลัมก็จะกินปุ๋ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยหลังจากออกผลผลิตเนี่ย เราก็ต้องให้เป็น2เท่าแต่ว่าเราก็ทยอยให้เหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าจะให้ขาดก็คือต้องให้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้อินทผลัมออกจั่นในฤดูกาลที่จะมานะครับอันนี้คือสำหรับต้นที่ ออกจั่นปีแรกนะครับสำคัญเลยคือต้นที่ออกจั่นปีแรกเนี่ย การให้ปุ๋ยไม่เพียงพอนะครับทำให้อินทผลัมไม่ออกจั่นในปีที่2นะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของอินทผลัมนะครับความคาดการณ์ที่จะให้ออกผลผลิตนะครับ แล้วก็สำหรับต้นที่ไม่เคยออกจั่นเลยนะครับ เมื่ออายุได้แล้ว เราก็คิดว่า น่าจะออก นะครับ ต้นที่เลี้ยงหน่ออยู่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะออกจั่น มีน้อยนะครับ อันนี้ต้นใหญ่มากใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า ผมให้เลี้ยงหน่ออยู่1หน่อนะครับในปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ออกจั่นนะครับพอเลี้ยงหน่อแล้วก็ไม่ออกจั่นนะครับผมก็สับหน่อออกไปแล้วครับ สับหน่อออกไปชำแล้ว ก็คือ เรื่องของการ เลี้ยงหน่อของอินทผลัมเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า เราให้น้ำให้ปุ๋ยไม่มากพอเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่สามารถที่จะแทงจั่นได้เขาก็จะเลี้ยงหน่ออย่างเดียวนะครับ แต่ถึงเราจะ ให้น้ำให้ปุ๋ยเพียงพอขนาดไหน ถ้าออกจั่นจั่นเขาก็จะไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมจะออกจั่นไม่เยอะ ออกจั่นไม่เยอะจะออกจั่นน้อยมากแล้วก็ลูกก็จะร่วงนะครับ นั่นก็คือข้อเสียของการ ไว้หน่ออินทผลัมนะครับ นี่จากประสบการณ์แชร์ให้ แชร์ประสบการณ์ให้ท่าน ผู้ชมให้ FC ได้ชมเหตุผลนะครับ ว่าทำไมอินทผลัมไม่ออกจั่นซึ่งปีแรกออกปีที่2ไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับ ปีเว้นปี นะครับ เหตุผลเกิดจากอะไร แล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือ เป็นต้นที่ ได้จากการ เพาะเมล็ดนะครับ เมล็ดของบาฮี ต้นนี้เนี่ยนะครับ ปีแรกออก7จั่นนะครับท่านผู้ชม แต่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปีที่2ไม่ออกจั่นนะครับ เนื่องจากอะไร ผมคิดว่า น่าจะเป็นการ บำรุงที่ไม่เพียงพอนั่นเองก็คือให้ปุ๋ยให้น้ำไม่เพียงพอนั่นเองครับ นี่คือ ต้นเพาะเมล็ดก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เรื่องการไม่ออกจั่นในปีที่2นะครับ เหตุผลก็คือการให้น้ำให้ปุ๋ยไม่เพียงพอ นะครับ เขาก็ไม่ออกจั่น ซึ่งตามหลักแล้วตามความคาดการณ์คิดว่า เมื่อปีแรกออก 7-8 จั่นเนี่ย ปีที่2ก็น่าจะเป็น2เท่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ เพราะนั้นการให้ปุ๋ยหลังจากเก็บผลผลิตนะครับท่านผู้ชม ต้องให้ปุ๋ยเป็น2เท่านะครับของ ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าต้นอินทผลัมโตขึ้น นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะชดเชยสารอาหาร ชดเชยแร่ธาตุต่างๆ ที่ อินทผลัม ได้ เอาไปเลี้ยงผลผลิต เอาไปเลี้ยงลูกนะครับ เพราะนั้นเราต้องให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างเพียงพอแล้วก็ต้องให้เพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้อินทผลัมออกจั่นในปีต่อมานะครับ อันนี้คือ ให้เห็น ถึงความ เปลี่ยนแปลงให้เห็นถึงข้อแตกต่างของอินทผลัม นะครับ แล้วก็ มี FC ถามมาว่า เนื้อเยื่อออกปีเว้นปี หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเยื่อหรือเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม การออกผลผลิต นะครับของอินทผลัมขึ้นอยู่กับ การ ใส่ปุ๋ย ให้อาหารอย่างเพียงพอนะครับ แล้วก็ ต้องลดภาระก็คือ เราจะไม่ไว้หน่อของอินทผลัมให้เป็นภาระของต้นแม่ให้เลี้ยงหน่อนะครับ ถ้าเลี้ยงหน่อแล้วแน่นอนมีผลกับ ผลผลิตที่ออกนะครับมันมีผลกับ การที่จะออกจั่นด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่างต้นนี้นะครับท่านผู้ชมปีที่แล้วเนี่ยออกทั้งหมด อยู่11จั่นนะครับ11จั่นต้นใหญ่มากท่านผู้ชม ครับต้นใหญ่มาก ปีนี้ออกอยู่จันเดียวนะครับ ออกอยู่จันเดียว เป็นปีที่2นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมเป็นต้นเพาะเมล็ด เพาะจากเมล็ดของบาฮีนะครับ ก็เป็นตัวเมีย กลายพันธุ์เป็นตัวเมียแต่ก็รสชาติก็มีติดฝาดอยู่ ก็ทานผลสุกครับหวานมาก ผลสุกเก็บผลสุกทานแล้วก็ขายได้นะครับ ถึงต้นจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่าเราให้ปุ๋ยให้น้ำไม่เพียงพอ ความคาดการณ์ว่าจะออกจั่นในฤดูกาลหน้าเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ยากนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เราไม่ควรที่จะ นิ่งนอนใจเรื่องการให้อาหารกับต้นอินทผลัมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เนี่ย ปีที่แล้วออก5จั่นนะครับ ต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นเพาะเมล็ดบาฮีแต่กลายพันธุ์เป็น ผลสีแดงนะครับผลสีแดงติดฝาด ทานสุกจะหวานมากนะครับเนื้อจะ แน่นดีมากขนาดผลสุกเนี่ยผลจะไม่เละนะครับสำหรับต้นนี้ เป็นต้นที่ ผลสีสวยมากสีแดงสวยมากนะครับ แต่สุดท้ายไม่ออกสักจั่นเลยครับท่านผู้ชม ขนาดต้นก็ใหญ่แต่ไม่ออกสักจั่นนะครับเพราะฉะนั้น การใส่ปุ๋ยการบำรุงนี่สำคัญมากๆครับสำหรับท่านที่ ปลูกอินทผลัมแล้วก็เพิ่งออกจั่นในปีแรกนะครับท่านผู้ชม การคาดการณ์ล่วงหน้าว่า ในปีต่อมาจะออกจั่นเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะให้อินทผลัมออกจั่นเหมือนที่เรา คาดการณ์นะครับดังที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจะต้อง อย่าลืมเรื่องการบำรุงให้เต็มที่นะครับต้นที่ออกจั่นเยอะก็ต้องให้ปุ๋ยเป็น2เท่านะครับ แล้วก็สำคัญเลยเรื่องหน่ออินทผลัมนะครับ เราไม่ควรที่จะให้อินทผลัมเนี่ยเลี้ยงหน่อถ้าเลี้ยงหน่อก็เท่ากับว่าผลผลิตเราหายนะครับ ประสบการณ์ตรงนี้น่าจะเป็น บทเรียนหรือว่าน่าจะเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่ปลูกอินทผลัมแล้วก็ออกจั่นปีแรกนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ไปปรับปรุงใช้ในสวนของท่านเองนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ผ่านประสบการณ์นะครับผมก็อยากเล่าให้ท่านผู้ชมหรือว่าท่านที่สนใจปลูกเนี่ยนะครับ ได้ มีข้อมูลในหลายช่องทางนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ดูแลสวนของท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ